สวัสดี ด้วยนะครับอยู่กับผม นี่เรามาอยู่ใน อะไร ไม่ได้ ว้า เจ็บ เอ้ยโดนล้วงอีก เฮ้ยผมมีสีเหลือง รถนะ อ๋อ มันไม่ได้ยินเสียงไอ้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 แมปไอ้ไอ้ไอ้ เสียง ไปดูคลิปเลยมัน ไม่ได้เลย มันวิ่งไม่ได้ โอเคเพื่อนสแกนเลยนะ เฮ้ย อ๋อรู้ละทำไมมันยิงทีเดียวแตกเลยมันใช้นี่อุปกรณ์ โอ้ เมื่อไหร่มันจะเสร็จไป โอ้โหขาผมเล็งไม่โดนเลยเฮ้ย โดนล่วง ล่วง เดี๋ยวมันจะอยู่ตรงที่ มันยิงโดนอีกแล้วว้า นี่มันก็แบบเข้ามา ก็แบบ เฮ้ยไม่ใช่นี่ละ เดี๋ยวแป๊บนึง กดใส่อยู่ โอเคก็จะ โอ้ นี่นะเนี่ยผมไม่ได้ โอ้ยบอก พวกสแกนเลยได้ให้ได้แล้วว่าให้ดี ห้าคนอยู่ไหนวะ ยังไม่ได้เล่นเลยโอ้โหได้เลยมาก สิบ เจ็ดแล้ววะ มาเอาใหม่เมื่อกี้เราเข้ามากลางทางเอาแบบนี้เอาแบบนี้ เอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้แบบนี้สนุกกว่าเว้ย ไม่ลินเว้ย แมปใหม่แล้ววะ ทำไมไม่เคยเล่นเลย น่าจะแมปใหม่ หรือเปล่า เฮ้ยยึดจุดก่อน โอ้ย เฮ้ยมันยิงโดดได้ไงวะเนี่ย เอ เค มัน เกินงบละ เห็นเลือดไปแหล่เลยเฮ้ย ไฟฟุ้นเท่ากับวะ แม่งเกิน โอ้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นดิ เดี๋ยวขึ้นมาละ โอ้โห โดนล่วง ไอ้ปืนที่ที่เก่งจัง วะ พี่ไหนนี่โอเคไม่ติดอันดับเลย ไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ย ปืนอะไรมันแรงจัง ปืนอะไร โคตรแรงเลย ลูกซองมันเล่นลูกซองเลยเหรอ โอ้ย เฮ้ย ปืนพกนี้ ปืนพกอะไรวะเนี่ย ระวัง ไม่ติดอันดับ โอ้ยโอ้ยข้าว หลบแป๊บหนึ่ง ตังตัง ขึ้นไปได้เลยโอราตาตุย ขึ้นไม่ได้โอราตาตุย ไป เอ้ยนี่มัน มันเล่นโผล่หรือเปล่าเนี่ยมันทีเดียวตายเลย กินของดีไม่กี่ทีเองอะมันยิง มันชื่อมันชื่อ แตกไหม อุปกรณ์ยังไม่ได้เลยครับทุกคน เขา เอาไป มันยิงเข้ามาไม่ได้ ไม่ได้ว่ะ จัง มันจะเอาบุกเลย มันเละ หลุด